แขนขามาแล้ว ยุ้ย จีรนันท์อวดคลิปอัลตราซาวด์ชวนตื่นเต้น เบบีน้อยในครรภ์สุด strong โดดโชว์พ่อกับหมอไปเลย มีลูกคนแรกมาเติมเต็มครอบครัวแบบสมแล้วสำหรับคู่สามีภรรยาคู่หวานอย่าง ทันธนากร และยุ้ย จีรนันท์หลังจากที่ควงแขนแต่งงานกันมานานกว่า 4 ปี ซึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ยุ้ยทัน ก็เพิ่งจะออกมาประกาศข่าวดีเรื่องเบบีคนแรกไปหยกหยกท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับ แห่คอมเมนต์ส่งคำยินดีให้อย่างล้นหลาม วันนี้ที่รอคอย ยุ้ยทัน แฮปปี้มีเบบีมาเติมเต็มครอบครัวแล้ว มิก เปิดภาพร่วมเฟรม ยุ้ย จีรนันท์อุ้มท้องอ่อนๆพร้อมรอรับขวัญหลานแบบทุ่มหมดตัว เจนี่ เมินดราม่าโชว์หุ่นสวยแซ่บแบบเฮลตี้ แฟนๆเห็นแล้วแห่ชมรัวๆ และล่าสุดวันนี้ วันที่ 29 กันยายน 2566 ยุ้ย จีรนันท์ก็ได้อัปเดตอีกครั้งด้วยการโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะที่กำลังอัลตราซาวด์ดูลูกน้อยพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า วันนี้หนูกระโดดโชว์พ่อกับคุณหมอด้วยนะคะ หัวใจของหนูแข็งแรงดีแขนขาหนูมาแล้วววรประกอบร่างพร้อมแล้วจะได้ออกมาเจอกันนะคะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์คลิปดังกล่าวไปแล้วนั้นก็มีบรรดาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ปลื้มปริ่มอิ่มใจไปกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่กันยกใหญ่ ขณะที่ทางด้านพระเอกหนุ่ม มิก ทองระยะ ที่แม้จะเห็นโฉมหน้าหลานไม่ชัด แต่ก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์ว่า งุย หน้าเหมือนพ่อมากเลยครับ โอ้โห เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ เมินดราม่า อวดคลิปโชว์หุ่นสวยแซ่บแบบเฮลตี้แฟนๆ เห็นแล้วแห่ชมรัวๆ พร้อมป้องก่อนหน้าอาจเป็นเพราะมุมกล้อง เรียกได้ว่าเมินเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหุ่น พร้อมกับเดินหน้าสาดความสวยแซ่บแบบจึ้งๆให้แฟนๆ ได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาว เจนี่ อันพาดนะ ป้อมเพชร หรือเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ที่ล่าสุด สาวเจ้าก็ได้ออกมาโพสต์คลิปโชว์หุ่นเพรียวสุดลีนกระแทกตาแฟนๆผ่านทางอินสตาแกรมอีกครั้งแล้ว เป็นประเด็นอีกแล้ว เจนี่อวดลุคล่าสุด แฟนๆชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เสียงแตก แตงพงศกร เผยติดโรคมือเท้าปากจากลูกชายแต่ละวันอาการมาไม่ซ้ำสุดทรมาน แซ่บไม่แผ่ว สายป่าน นุ่งทูพีซปล่อยทีเด็ดอวดชัดชัดทั้งหุ่นเป๊ะรอยสักเท่ มุมไหนก็เดือดสุดๆ โดยงานนี้ เจนี่ ก็ได้อวดหุ่นผอมลีนแบบฉบับคนมีวินัยในการออกกำลังกายและควบคุมอาหาร ในลุคเสื้อสายเดี่ยวตัวจิ๋วเผยให้เห็นหน้าท้องแบนราบเอวบางเฉียบ แมทเข้ากับกางเกงขายาวะดีไซน์เท่เบาๆ พร้อมกับแนบแคปชั่นบอกว่า Hit it like ecstasy ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวของสาวเจนี่แล้วนั้น บรรดาแฟนๆ ต่างก็แห่เข้ามาคอมเมนต์บอกเป็นเสียงเดียวกันดูสวย แซ่บสุขภาพดีแบบคนมีวินัยสุดๆ อีกทั้งยังออกความคิดเห็นว่ารูปที่ดูผอมๆ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นเพราะมุมกล้อง